นี่หน่อยขอ สักหนึ่งประตูกลับบ้านนะครับ เพราะยังไม่มีสกอร์เลยเหมือนกันนะครับเลขสองนี่
แต่มุมของสรวิทย์พันทองครับ เปิดย้อนออกมาได้โค้งเอาแล้วครับตีไข่แตกได้ครับโอ้โห ลูกมงเต็มเต็มศีรษะเลยครับของภาคินโอ้นี่ลงสนามนัดแรกแล้วทำประตูแรกได้เลยครับ
นี่ครับรีบคว้าบอลกลับบ้านเลยนะครับ โอ้มาจากไหนไม่รู้ครับอยู่นอกจอเลยครับโถมเข้ามานี่ถ้าบอล เข้าหัวเขานี่ น่าจะไม่เหลือแล้วครับเพราะวิ่งมาไกลจริงๆครับเดี๋ยวดูว่ามาจากไหนนี่ครับมาจากเส้นตรงจุดโทษเลยนะครับ วิ่งโถมเติมเข้ามาตัวประกบก็คือไม่ทันสั่งระแวดระวังเลยครับ ขึ้นมาโขกตูมเดียวก็หมดสิทธิ์ครับเบโต้เซ็งเลยกล่าวว่าวันนี้กลับบ้านไปไม่เสียประตูครับ ลูกนี้นี่โขก ตูมเสียดังสนั่นเลยอ่าครับมีสกอร์จนได้ครับเทโร